ไปแล้วไปแล้วจะม้นผมแลเดี๋ยวเดีเดี๋ยวีนึงีนึงชา้ชาโ้โอ๊ยมือใครโดนใครโดนใครเนี่ยหนัง้จับแก้เลยจับแกจับกต ไม่ตบไม่ตบไม่ตอยังไม่ตะแกเพื่อนกันเพ่จะตบกินทำไมขวดระวังนะฮัลโหลนางหอมแก้วก่อนหอมแก้ก่อนเลลิบายสตายบายบาย